สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอุ้ยคุยดวงนะคะ วันนี้นะคะป้าอุ้ยมากับคลิป Random เนาะ คลิปนี้นะคะไม่ต้องเลือกไพ่นะป้าอุ้ยจะมาอ่านไพ่นะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งชื่อเรื่องกันนะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะป้าอุ้ยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ รวมถึงทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่คอมเมนต์พูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แชร์ประสบการณ์เรื่องราว ซึ่งกันและกันขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่ะ เราเริ่มกันดีกว่านะ อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ เป็นคลิปแบบพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็อย่าได้เก็บไปใส่ใจนะคะ ฟังเป็นกำลังใจนะคะ สิ่งใดที่ จะต้องเตือนนะคะ ก็อย่าไป ข้อความที่ต้องเตือนเนี่ยก็อย่าไประแวงซะจนใช้ชีวิตไม่ได้นะคะ ส่วนข้อความไหนที่ฟังแล้วไม่ดีกับใจอยากจะทิ้งไว้ตรงนี้ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ สิ่งไหนที่ดีอยากจะเก็บรับไปก็รับไปได้เลยนะคะ ป้าอุ้ยจะบอกลูกดวงทุกคนเสมอเลยนะคะว่าการกระทำของเราในวันนี้คือดวงชะตาของเราในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งใดก็ตามนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราทำเราคิดดีทำดีพูดดีแล้ว แล้วมันยังเกิดเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือวิบากกรรมอันใดก็ตามแต่ ถือซะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราฝึก ฝึกความเป็นคน ฝึกความอดทน ฝึกเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเราจะเป็นคนดีจริงๆหรือไม่นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าท้อ อย่า อย่าท้อแท้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ไพ่จะให้กำลังใจอะไรเราเนาะ อ่ะ Ten of Cups ความสุขนี้นะคะ อยู่รอบตัวคุณ ความสุขได้รายล้อมอยู่รอบตัวคุณแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะได้ทิ้งภาระอันหนักหน่วงของคุณ แล้วเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความรักที่อยู่รอบตัว บ้างหรือยัง ครอบครัว คนรัก สัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวคุณ พร้อมที่จะมอบไออุ่น มอบความรักให้แก่คุณ เพียงแค่คุณหยุดนั่งมองสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ เพียงแค่คุณ ออกจากโลกอันโหดร้าย หรือความสัมพันธ์ที่มืดมน สถานการณ์ที่ทำให้คุณตึงเครียดจนมองไม่เห็นทางออก แค่คุณกล้าที่จะก้าวเหมือน Six of Swords หกดาบนี้ คือคนที่พร้อมที่จะมุ่งไปสู่แสงสว่าง ขอแค่คุณก้าวออกจากความมืดมน ขอแค่คุณก้าวออกจากความ toxic ขอแค่คุณก้าวออกจากความเจ็บปวด แค่กล้าที่จะก้าว แม้ว่าหนทางเนี่ยจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาใดๆ แค่คุณกล้าที่จะก้าวไป คุณจะเจอแสงตะวันอยู่ปลายทาง คุณจะเจอความสุขที่คุณคอยหาอยู่ อย่าเป็นกังวลอันใดไปเลย จงมั่นใจในตัวเอง คุณคือ Queen of Coin คุณคือคนที่มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง ขอเพียงคุณอย่ากังวลหรือวิตกอันใด คุณกล้าเชื่อมั่นในศักยภาพที่ตัวคุณมี อย่าให้ความกลัวมันบดบังสิ่งที่คุณมี สิ่งที่เป็นความมั่นคงและหนักแน่นภายในจิตใจของคุณ ขจัดความกลัวนั้นออกไป และดึงเอาศักยภาพภายในที่คุณมีคือความมั่นคงและหนักแน่น ดึงมันออกมา คุณจะก้าวผ่านอุปสรรคนั้นได้โดยไม่ยากเลย หากบางครั้ง หากบางคนยังไม่มั่นใจ ขอแค่ปรึกษา หาผู้ที่เชี่ยวชาญ ขอคำปรึกษา หาทางออกด้วยการหาความรู้ หาทางออกด้วยการพูดคุย หาความเชื่อมั่น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ด้วยการพูดคุยสนทนากับผู้คนรอบข้าง คุณจะเกิดความมั่นใจในตัวเอง เกิดความรู้ภายในอย่างเต็มเปี่ยม ทำให้คุณกล้าที่จะก้าวออกจากอุปสรรคปัญหาทั้งปวง ถ้าณตอนนี้คุณยังเป็นแปดดาบอยู่แล้วก็ มีความรู้สึก ถูกพันธนาการ ถูกบีบคั้น ถูกจำกัดไว้ หาทางออกของปัญหาไม่เจอ หรือถูกพันธนาการไว้จากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเกิดความกลัวที่จะกล้าที่กล้าที่จะก้าวออกมา ขอแค่คุณค่ะ ให้โอกาสตัวเอง ปลดพันธนาการของตัวเองด้วยการเข้าไปขอคำปรึกษา เข้าไปขอคำปรึกษาจากผู้อื่นจากผู้รู้ แล้ววางแผนอย่างเป็นสเต็ปอย่างเป็นขั้นตอน หากไม่รู้จะปรึกษาใคร สื่อโซเชียลต่างๆ พร้อมที่จะให้ความรู้คุณ ให้คุณมั่นใจกับหนทางที่คุณจะเลือก ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาของชีวิต สถานการณ์การเงิน การงาน ความสัมพันธ์ คุณจะสามารถมองเกมนี้ได้ออก ชีวิตคุณไม่ได้โหดร้ายถึงขนาดสิ้นไร้ไม้ตอกหาทางออกไม่เจอ หนทางและโอกาสยังรอคุณอยู่ เมื่อคุณได้ศึกษาหรือปรึกษา เมื่อเจอช่องทางแล้ว จงวางแผนทีละขั้นตอน วางแผนทีละขั้นตอนอย่างมั่นคง เมื่อนั้นคุณจะไม่กลัวที่จะก้าวพลาดอีกเลย ขอให้เชื่อมั่นค่ะ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ เชื่อมั่นว่าโลกใบนี้มีความเท่าเทียมกันอยู่เสมอ แม้กฎอื่นๆในชีวิตจะดูเหมือนโหดร้ายไม่เท่าเทียมกับคุณ แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่ว่าคุณเคยโดนใครทำร้ายเจ็บช้ำน้ำใจ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะ ขอให้คุณรักตัวเอง เมื่อคุณมีความรักแก่ตัวเองมากพอ คนที่ทำคุณเจ็บก็จะเจอกฎแห่งกรรมนั้น คนที่หวังดีกับคุณ ก็จะได้รับผลแห่งกรรมดีนั้นเช่นกัน โดยเฉพาะตัวคุณ หากตัวคุณรักตัวเองมากพอแล้ว กฎแห่งกรรมนั้นก็จะส่งผลมาที่คุณ เมื่อคุณมีความรักตัวเองมากพอ คุณก็จะได้รับความรักอย่างสวยงาม คุณจะได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการทั้งปวง ความทุกข์ใดๆที่คุณรอคอยการปลดปล่อย มันจะมาถึงแล้ว ขอแค่คุณรักตัวเองให้เป็น ขอแค่คุณรู้คุณค่าในตัวเอง สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณเฝ้าคอย สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ มันจะเป็นจริงแล้ว มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วของการรอคอย สิ่งที่คุณหวังจะประสบความสำเร็จ หากคุณรักตัวเองมากพอ ความมีออร่า ความเฉิดฉาย มันจะเปล่งประกายออกจากตัวคุณ ตัวคุณนั้นมีพลังมากมาย ตัวคุณนั้นมีทั้งความอ่อนโยนและเข้มแข็ง ตัวคุณนั้นมีทั้งความรู้ความสามารถและความมั่งคั่งมั่นคง ตัวคุณมีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวอยู่ที่คุณจะหยิบเลือกใช้ เมื่อคุณพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มเปี่ยม โอกาสดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ ความรัก ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การเงินการงานที่มั่นคงและมั่นคง ก็จะเข้ามาหาคุณอย่างมากมาย ทำให้คุณมีตัวเลือกมากมาย อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกหนทางไหนให้กับชีวิต ปัญหาต่างๆ จะได้มีโอกาสรับการแก้ไข ตัวคุณพัฒนาตัวเองไม่หยุดหย่อน ตัวคุณพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพอย่างเชี่ยวชาญ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะตกงาน ไม่ต้องกลัวว่าจะอดอยากรากแค้น ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อคุณพร้อมแล้ว พร้อมให้ตัวเองได้รับโอกาส ทำตัวให้พร้อมที่จะรับโอกาสอยู่เสมอ โอกาสนั้นมาหาคุณแน่นอน และไม่ได้มีเพียงโอกาสเดียว ยังมีโอกาสมากมายหลายช่องทางให้คุณได้เลือกสรร ขอเพียงแค่คุณรักตัวเองให้เป็น ขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าว ขอเพียงแค่คุณตัดความกังวลใจ ขอเพียงแค่คุณคลายความตึงเครียด เมื่อมีตัวเลือกมาให้เลือก เมื่อมีโอกาสมาให้แล้ว ก็อย่าซีเรียสซะจนเลือกอะไรไม่ออก ดูอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะตัดสินใจทางไหน สิ่งที่คุณควรเลือกคือสิ่งที่ถูกต้องนะ บางอย่างตัวเลือกบางตัวเลือก มันทั้งถูกต้อง มันทั้งถูกใจ บางอย่างก็ไม่ถูกใจ แต่มันถูกต้อง ให้คุณเลือกสิ่งที่มันถูกต้องนะ แม้บางครั้งจะไม่ถูกใจคุณ แต่การยึดหลักความยุติธรรมและถูกต้องนั้น จะเป็นหนทางให้ชีวิตคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ จะเป็นการแก้ปัญหาหรือป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตข้างหน้า ปัญหาในชีวิตคุณหรือวิบากกรรมทั้งปวงในอนาคตของคุณนั้น จะถูกแก้ได้โดยคุณเลือกปัจจุบันเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าใครรู้สึกกังวลไม่แน่ใจ กับสิ่งที่เจออยู่ในปัจจุบันนี้ ขอเพียงคุณทำสมาธิ ทำจิตใจให้สงบเยือกเย็น ปล่อยวางจากพันธนาการทั้งปวง ละทิ้งคำเหยียดหยามดูถูก อย่าเก็บมาใส่ใจ คำพูดถึงเราในเรื่องที่ไม่ดี เมื่อมาเข้าหูเราแล้วกระทบเราแล้ว ให้ปล่อยวางลงไป การกระทำของคนที่ไม่ดี ที่กระทำเหยียดหยามต่อเรา ปล่อยวางให้อภัย และรักตัวเอง ใครที่มาคุกคาม ใครที่ทำกับเราไม่ดี ให้เรารักตัวเองโดยการอโหสิให้เขา และไม่ไปข้องเกี่ยวกับเขาอีก วางตัวเองให้ดี ให้ถูกต้องให้เหมาะสม สิ่งนี้จะเป็นเกราะคุ้มครองเรา หากใครเคยกระทำผิดพลาดพลั้งประการใดไป เมื่อรู้แล้วก็แก้ไขใหม่ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้มันจะไม่ถูกใจ สิ่งนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ปกป้องเราจากวิบากกรรมทั้งปวงภายภาคหน้า สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณหวังกำลังจะเป็นจริงแล้วในอีกไม่นานนี้ ความดีที่คุณทำมาตลอด กำลังจะได้รับผลของความดีแล้ว หากช่วงนี้ที่คุณกำลังทุกข์ ไม่ว่าจะทุกข์กายหรือทุกข์ใจ แล้วคุณบอกว่าฉันทำดีมาตลอดแล้ว ทำไมฉันยังต้องทนทุกข์ ทำไมฉันยังต้องเจอวิบากกรรม ทำไมฉันยังต้องเจอคนมาทำร้าย ขอแค่คุณทำตามสเต็ปในคลิปนี้ อีกไม่นานค่ะ อีกไม่นานคุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอย ความสุขความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพราะคุณเป็นคนที่มีใจเป็นผู้ให้อยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ให้อภัยให้ทานแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับทุกคน ความสุขความสำเร็จมิตรภาพที่ดี โชคลาภ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้ ออกมาเถอะนะ ออกมาจากพันธนาการทั้งปวง ออกมาจากความโหดร้าย ออกมาจากฝันร้าย ออกมาจากความเจ็บช้ำในอดีต ออกมาจากความคิดลบๆ ที่คนอื่นเอามาใส่หัวเรา หรือแม้กระทั่งเราคิดจินตนาการไปเอง สุขภาพที่ย่ำแย่ มันจะถูกดีขึ้นเรื่อยๆ จิตวิญญาณภายในของคุณกำลังได้รับการเยียวยารักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากครูบาอาจารย์เบื้องบน ขอเพียงแค่คุณปล่อยกาย ปล่อยใจให้เป็นอิสระ ปลดเปลื้องตัวเองออกจากความทุกข์และพันธนาการทั้งปวง เมื่อคุณทำได้นั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ครู หรือผู้พิทักษ์ของคุณจะปกป้องคุ้มครองคุณ ไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณได้อีก ทำจิตใจให้เข้ากับธรรมชาติ ปล่อยใจให้ว่าง ให้เป็นธรรมชาติให้สงบ และเมื่อนั้นคุณจะเจอกับความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ดังที่ใจคุณหวัง สุขภาพร่างกายใดๆทั้งปวงจะถูกการเยียวยารักษา จิตใจจะได้รับการเยียวยา สุขภาพจะได้รับการรักษาและฟื้นฟู ความสัมพันธ์จะเจอมิตรภาพที่ดี ขอเพียงแค่คุณให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น และออกมาจากความเจ็บปวด เจ็บช้ำทั้งปวง อีกไม่นานแล้วนะ พาตัวเองออกมา พาตัวเองออกมาเจอความสุข ความสำเร็จสมหวัง ความมั่งคั่งทางการงานการเงิน สุขภาพที่ดี มิตรภาพที่ดี กำลังรอคุณอยู่ คุณคือคนเก่ง คุณคือคนที่ปฏิบัติดีมาตลอดแล้ว เหลือแค่อีกนิดเดียวนะ ออกมาให้ได้ ครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ผู้พิทักษ์ของคุณกำลังรอคุณอยู่ อ้าแขนรับ รอคุณ รอที่จะปกป้องคุณ ให้พ้นจากภัยมารอันตรายทั้งปวง อ่ะ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ได้รับพลังงานดีๆ ได้รับการเยียวยาผ่านหน้าไพ่ทุกๆคนนะคะ ขอให้มีความสุขความสำเร็จความสมหวังดังใจปรารถนา ใครที่ทุกข์อยู่เศร้าอยู่นะคะ ขอให้ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น และปลดเปลื้องความทุกข์เจอหนทางของการแก้ไขปัญหานั้นได้โดยเร็ววัน ขอให้ปัญหานั้นถูกแก้ไขได้ด้วยปัญญาญาณของคุณนะคะ ใครที่มีสุขภาพร่างกายที่กำลังบอบช้ำเจ็บปวดอยู่ก็ขอให้หายโดยเร็วพลันนะคะ คลิปนี้ป้าอุ้ยขอส่งมอบพลังงานดีๆให้ค่ะ สวัสดีค่ะ